สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับรถกระดาษแบบนี้เลยนะครับ รถที่สุดที่น่าจะแรงเลยนะครับ แบบเร็วแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่พับกันเลยครับ
มีอะไรอ่ะ
ขั้นตอนแรก
งานคำนวณกองทุนที่โรงเรียนเก่า
ให้เราพับ เอ่อ พับ ครึ่งพับสามเหลี่ยมมาชนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ
ก็ ตอนกลางวันต้องสอบไงไม่มีเวลาก็เลยเอากลับมาทำที่บ้าน
ทุกคน
แล้วครูคนอื่นเขาเอางานที่โรงเรียนกลับมาทำที่บ้านแบบพ่อบ้างไหม
แบบนี้เลยนะครับ
เขาไม่ค่อยว่างกันไง
เขาไปสอนพิเศษนี่ใช่ไหมพ่อ
เอานะพ่อเต็มใจทำนะถ้าพ่อไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ
พับให้หัวชนแบบตรงๆมากๆเลยนะครับ
คือหนูเข้าใจนะ ว่าพ่อรักโรงเรียนพ่อรักนักเรียน
นี่นะครับแบบนี้นะครับ
แล้วพ่อก็รักการสอนมาก
ลองพับให้เรียบๆนะครับรถแบบนี้ของเรา
แต่นี่มันว่างจนพ่อไม่มีเวลาไปทำงานวิชาการ
จากนั้น
แล้วก็ไม่เลื่อนตำแหน่งสักทีอ่ะ
ให้เรา กลับหลังมาแล้วพับตั้งแต่
ทำไมพ่อถึงยอมให้โรงเรียน
ตรงเนี้ย
แล้วก็ยอมให้ครูคนอื่นเขามาเอาเปรียบพ่อแบบเนี้ย
ชนตรงขีดที่เรา เออขีดตรงข้างบนชนขีดข้างล่างที่เราทำมาไว้เลยนะครับ ทุกคน
แบบนี้มันไม่แฟร์นะพ่อ ที่หนูพูด หนูเป็นห่วงพ่อนะ
อืม รีบไปอาบน้ำอาบท่าแล้วไปนอนซะ
คือทำให้มันตรงก่อนครับ ทำมันก็ได้ให้มันตรงครับ
อืม ลูก ไปทำอีกแล้ว พ่อจะรีบทำแล้วก็จะรีบนอนเหมือนกันไป
อืม แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับ
เห็น
เอ่อ ให้เราพับ มุมที่เราทำนี่ไว้ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยครับ ต่อไป ให้เราพับ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนที่เรารวบไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อจะทำการรวบเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปครับ แบบนี้นะครับ
ครับเข้าใจ แต่ว่า
แล้วกลับหลัง
ขอเวลาหน่อยนะครับคือ พยายาม หาเงินไปคืนให้เร็วที่สุดคือ ขอเวลานี้ เรื่อง
นะจากนั้นเราทำแบบนี้เลยครับแล้วก็กางตรงนี้ออกมาหน่อยนะครับ เพื่อทำการ พับ
พ่อไปยืมเงินลุงวุฒิเหรอ
เอ่อ ขอบมาชนกับตรงที่เรารวบไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สูตรที่ผมใช้นะครับ แรงมากเลยครับ เดี๋ยวอยากให้ผมพับรถอะไรอีกนะครับ บอกได้เลยนะครับ เพราะมีรถหลายแบบที่แรงมากๆเลยครับ
นี่บ้านเรามีปัญหาเรื่องเงินมากกว่าที่หนูรู้ใช่ปะ เราต้องยืมเงินไปจ่ายค่าอะไรอีกบ้างอะ พ่อบอกหนูได้ไหม
พ่อยืมเงินมาจ่ายค่าเทอม
ฮะ ค่าเทอมหนูเหรอ แต่หนูแข่งคว้าขวดชนะจนได้ทุนเรียนฟรีนะพ่อ
ลินฟังพ่อ ตั้งแต่พ่อเนี่ยคุยตกลงกับผอ.ว่าจะเอาลินมาเรียนอยู่ที่นี่ ผอ.บอกว่า
แบบนี้เลยนะครับ
ในรุ่นเดียวกับลินมีนักเรียนที่เรียนเก่ง
พอแบบนี้ได้แล้วก็ทำแบบนี้ครับ
เขาได้ทุนเรียนฟรีมาตั้งแต่ม หนึ่ง ผอ.อยากช่วยทั้งลินอยากช่วยทั้งเขา
นี้นะครับแล้วก็
ปีนี้ก็เลยขอ แล้วปีหน้าผอ.จะหาวิธีประเมินใหม่ ว่าใครควรจะได้ทุนนี้
จากนั้นให้เราพับแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่าพ่อยอมผอแบบที่ไม่บอก
ตอนนี้คือใกล้เสร็จมากๆแล้วนะครับ
นี่แปลว่าเราต้องจ่ายค่าเทอมเองเทอมละสามหมื่นนะพ่อ แบบนี้หนูกลับไปเรียนโรงเรียนพ่อเหมือนเดิมมันจะดีกว่าไหมอะ
ไม่ดีหรอก โรงเรียนนี่มันดีนะลูกลินไปเรียนลินก็ชอบแล้วก็มีทุนเรียนฟรีจากเมืองนอกเข้ามาตลอด
แต่ว่า
นี่ครับเราทำแบบนี้ครับ
มันให้โอกาสที่ดีกับลินมากกว่าลูก และอีกอย่างพ่อยอม
เทคนิคที่ที่ผมใช้ก็คือ
เพราะพ่อมั่นใจในตัวลูกสาว
พับรีดให้เนียบแล้ว
ปีหน้า ลินต้องได้ทุนเนี้ย
ที่ สำคัญอย่าลืมทำทีละพรมด้านหลังด้วยนะครับ
โดยที่ไม่ต้องแบ่ง
จะได้กันล้มได้ได้เป่าแล้วแรงมากเลยนะครับ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
คิดไหม